สวัสดีชาว TikTok ทุกคนนะครับ อากาศดีแต่ว่าแดดแรงหน่อย วันนี้ผมก็มาขนฟางครับผมไปเอาไว้ให้วัวกิน เหนื่อยเราก็พักครับ ความเหนื่อย ถ้าเราพัก เดี๋ยวมันก็หายนะครับ แต่ถ้าความจนเนี่ย บอกเลยว่าพักมากเท่าไหร่ ผมบอกเลยว่าเหนื่อยมากเท่านั้น เดี๋ยววันนี้เราจะมาแก้เหนื่อยด้วยกันนะครับ แก้เหนื่อยด้วยนี่ครับ นี่ นี่ แล้วก็นี่ อันนี้คือน้ำเปล่าครับ เอาไว้เจือจาง ถ้ามันหวานไป เต็มคาราเบล โอ้โห โอ้ มันหวานไปนะครับ เราก็เจือจางมาหน่อยนะครับ รสชาติกำลังดีครับ ตอนนี้ เยี่ยม